พุทธอุทยานลานธรรมวัดป่าสาลวัน ร่มไม้ร่มเย็นสุขสันต์ อยู่ใกล้ภูเราภูเขา น้ำสุรนารี ย่าโมโคราชลำเนา เป็นสถานที่เรา ควรไปฝึกใจภาวนา พระพุทธคุณ ของคุณ
ฟังธรรมะ อบรมใจใฝ่ทานศีล แสงธรรมส่องครองชีวินสิ้นสงสัย เพียรภาวนาปัญญาสีดียาวไกล หลับฝันไปใจดวงนี้มีธรรมครอง สิ่งเหล่านี้คืออริยทรัพย์นับไม่ถ้วน มีค่าล้วนยอดเยี่ยมยิ่งสิ่งทั้งผอง ทรัพย์อันประเสริฐสุขสถิตจิตเรืองรอง เหมือนแสงทองส่องชีวิตจิตเบิกบาน เจริญสุขสวัสดี เจริญศรีเจริญชน เจริญมรรคเจริญผล เจริญผลและ เจริญพรมายังพุทธศาสนิกชนผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลายที่อยู่ทางบ้าน และในสถานที่ต่างๆที่ฟังรายการธรรมะเพื่อชีวิตของอาตมาภาพ อาตมาภาพนั้นในนามของพระสันติ จารุธมฺโมแห่งวัดป่าสาลวันได้น้อมนำเอาธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มาบรรยายในวันนี้ซึ่งตรงกับวันจันทร์ที่ 10 เดือนมีนาคมพุทธศักราช 2557 ก่อนอื่นนั้นอาตมาภาพก็ขอแสดงความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงยิ่งของเราชาวพุทธ หัวข้อธรรมะในวันนี้นั้นอาตมาภาพใครก็ยกหัวข้อธรรมะที่ว่า สัพพรติงธรรมรติชินาติ ซึ่งแปลได้ใจความว่า ความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวง ดังนี้เป็นต้น เป็นหัวข้อธรรมะบรรยายในวันนี้ ซึ่งหัวข้อธรรมะนี้นั้นเราชาวพุทธทั้งหลายนั้นก็เคยได้ยินได้ฟังกันมาอยู่เนืองๆอยู่แล้วว่า ความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวง ซึ่งเป็นพระดำรัสที่พระพุทธองค์ ทรงตรัสสอนเราชาวพุทธทั้งหลายไว้ในพระไตรปิฎกนั่นเองในสมัยพุทธกาล จึงเป็นพระดำรัสที่ไพเราะเพราะพริ้งและวิจิตรพิสดารมากเลยทีเดียวถ้าใครนำไปประพฤติปฏิบัติแล้วน้อมนึกถึง พระราชดำรัสนี้แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ แล้วก็นำเอาธรรมะต่างๆ มากมายหลายประการทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น ก็แล้วแต่จริตนิสัยเราชอบทำข้อไหน ก็นำมาประพฤติปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้ก็จะยืนยงคงถาวรแล้วก็นำทางพาดวงจิตของเรานั้นเดินทางไปสู่อภิสัมปรายภพ คือภพในเบื้องหน้ามีมนุษยสมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเป็นต้น ซึ่งธรรมะที่อาตมาภาพนำมาบรรยายในวันนี้นั้นก็คงจะเป็นธรรมะหมวดมงคล 38 ประการนั่นเองที่เราชาวทั้งหลายก็เข้าใจและรู้ได้ฟังกันเป็นที่เข้าใจกันดีอยู่แล้วอาตมาภาพก็เห็นว่ามีเนื้อหาสาระที่เป็นสิริมงคลยิ่งในวันนี้ จึงเป็นหัวข้อธรรมะทั้ง 38 ประการนำมาบรรยายในวันนี้ ซึ่งมงคล 38 ประการนั้นคำว่ามงคลก็คือเหตุแห่งความสุข ความก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ ให้พุทธศาสนิกชนพึงประพฤติปฏิบัตินำมาจากบทมงคลสูตรต่างๆที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสตอบปัญหาเทวดาที่เสด็จมากราบทูลถามพระพุทธองค์ของเราว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญคุณธรรมอันใดหนอที่ทำให้ชีวิตประสบความเจริญหรือมีมงคลชีวิตรุ่งเรืองดีพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ของเราชาวพุทธทั้งหลายทรงแสดงธรรมแก่เทวดานั้น ตรัสว่ามีทั้งหมด 38 ประการได้แก่ 1. การไม่คบคนพาล 2. การคบแต่บัณฑิต 3. การบูชาบุคคลที่ควรบูชา 4. การอยู่ในถิ่นฐานอันสมควร 5. การเคยทำบุญมาแต่ก่อน 6. การตั้งตนไว้ชอบ 7. ความเป็นผู้เรียนรู้มาก 8. การรอบรู้ศิลปะ 9. การมีวินัยที่ดี 10. การพูดแต่วาจาที่ดี 11. การบำรุงบิดามารดา 12. การสงเคราะห์บุตรธิดา 13. การสงเคราะห์ภรรยา 14. การทำงานที่ไม่คั่งค้าง 15. การให้ทาน 16. การประพฤติธรรม 17. การสงเคราะห์ญาติ 18. การทำงานที่ปราศจากโทษ 19. การละเว้นจากบาป 20. การละเว้นจากการดื่มน้ำเมา 21. การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย 22. การมีสัมมาคารวะ 23. การอ่อนน้อมถ่อมตน 24. การมีความสันโดษ 25 การมีความกตัญญู 26 การฟังธรรมตามกาล 27 การมีความอดทน 28 การเป็นผู้ว่าง่าย 29 การได้เห็นสมณะคือผู้สงบระงับ 30 การสนทนาธรรมตามกาล 31 การมีความเพียรเครื่องเผากิเลส 32 การประพฤติพรหมจรรย์ 33 การเห็นอริยสัจทั้งหลาย 34 การทำพระนิพพานให้แจ้ง 35 การมีจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้ง 8 36 การมีจิตไม่เศร้าโศก 37 การมีจิตหมดธุลีคือกิเลส 38 การมีจิตถึงความเกษมคือปลอดจากโยคะกิเลสทั้งปวง ดังนี้ทั้งหมดรวมแล้วก็ 38 เป็นมงคลชีวิตที่พระพุทธองค์ตรัสสอนเทวดาซึ่งมากราบทูลถามพระพุทธองค์ในสมัยพุทธกาลนั้น ซึ่งมงคลทั้ง 38 นี้ นักปราชญ์ทั้งหลายผู้รู้ทั้งหลายก็ประพันธ์ไว้เป็นจำแนกออกมาเป็นภาษิตที่ บ่งบอกถึงความวิจิตรพิสดารออกมาอีกประการหนึ่ง ซึ่ง มงคลทั้ง 38 นี้ บัณฑิตในกาลก่อน ก็ ให้เราชาวพุทธทั้งหลายนั้นนำไปประกอบ ในดวงจิตคือนำไปประกอบในการประพฤติปฏิบัติตนใน3วัยด้วยกัน วัยที่สำคัญนั่นแหละ มงคลคือเหตุแห่งความเจริญในชีวิต หรือเครื่องหมายของความเจริญ มงคลในศาสนาพุทธคือการนิมนต์ขอให้ พระภิกษุสวดมงคลสูตรเพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งความเจริญ หรือเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลในงานพิธีที่เป็นมงคลต่างๆ พระสงฆ์จะต้องสวดมนต์บทนี้เสมอ เมื่อพระสงฆ์เริ่มต้นสวดมงคลสูตร จะเป็นช่วงที่เจ้าภาพจะต้องเดินไปจุดเทียนที่บาตรน้ำมนต์ จากนั้นก็ ประเคนบาตรน้ำมนต์ แก่ประธานในพิธีสงฆ์เพื่อสวดมงคลสูตรจบแล้ว พระภิกษุก็จะรดน้ำมนต์ให้แก่ผู้ที่มาร่วมพิธีกรรม เพื่อมอบความเป็นสิริมงคลให้ หรือมอบความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ผู้มาร่วมงานมงคล นั่นเอง ซึ่งความเป็นจริงแล้วมงคลสูตร 38 ประการนั้นมีประโยชน์มาก ถ้าเราชาวพุทธทั้งหลายนั้นนำไปประพฤติปฏิบัติแล้ว ก็จะเป็นมงคลชีวิต แก่ผู้ปฏิบัติตามอย่างแท้จริง พระพุทธองค์ทรงเทศนา เรียงลำดับไว้ อย่างมีระเบียบดียิ่ง เพื่อให้เป็นธรรมปฏิบัติ ตามลำดับอายุของมนุษย์เริ่มตั้งแต่ปฐมวัย มัชฌิมวัย และปัจฉิมวัย โดยขอยกตัวอย่างดังต่อไปนี้ ซึ่งในปฐมวัยนั้นในที่นี้กำหนดว่ามนุษย์มีอายุ ที่มีอายุไม่เกิน 25 ปี อันนี้อาตมาภาพก็เคยไปศึกษาอ่านเจอในพระไตรปิฎกบางเล่มก็บอกว่าปฐมวัยนี้ ก็อายุตั้งแต่ 33 ปี 1 ขวบหา 33 ปีเรียกว่าปฐมวัย 33 ปีหา 66 เรียกว่ามัชฌิมวัย แล้วก็ 66 หา 99 เรียกว่าปัจฉิมวัย ดังนี้ก็มี แต่ในนี้ ปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลายประพันธ์ไว้ว่า 1 ปีถึง 25 ปีนี้เรียกว่าปฐมวัย แล้วก็ 26 ปีถึง 50 ปีเรียกว่ามัชฌิมวัย แล้วก็ 51 ปีไปจนถึง วันสิ้นอายุขัยเรียกว่าปัจฉิมวัย ในนี้ ปราชญ์ทั้งหลายประพันธ์ไว้เช่นนั้นอาตมาภาพก็จะบรรยายตามเหตุการณ์ที่ปราชญ์ผู้รู้ประพันธ์ไว้นั่นแหละ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเนื้อความที่ท่านผู้รู้ทั้งหลายประพันธ์ไว้ ซึ่งปฐมวัยในที่นี้ขอกำหนดว่ามนุษย์ที่มีอายุไม่เกิน 25 ปีเรียกว่าปฐมวัย ปกติเป็นวัยที่ยังไม่สมควรจะออกครองเรือนตามลำพังตนเอง ควรเป็นวัยแห่งการศึกษาเล่าเรียนเป็นระยะ เวลาของการเตรียมตัวที่จะออกไปครองเรือนในอนาคตมักจะอยู่ในความปกครองของบิดามารดา พวกปฐมวัยควรปฏิบัติตามมงคลสูตรตั้งแต่ข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 10 อย่างเคร่งครัดเลยทีเดียว ในนี้ท่าน ประพันธ์ไว้เช่นนั้น คือ ประการที่ 1 นี้หรือข้อที่ 1 นี้ การไม่คบคนพาล ก็เพื่อจะได้ไม่ตกต่ำ ในทางที่ชั่วนั่นแหละ คือชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองการไม่คบคนพาล ประการที่ 2 การคบบัณฑิตเพื่อได้พบความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ประการที่ 3 ข้อที่ 3 นี้ การบูชาบุคคลที่ควรบูชาเพื่อให้เกิดความเป็นแบบอย่างที่ดี ข้อที่ 4 การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมเพื่อสะดวกในการศึกษาเล่าเรียน ข้อที่ 5 การสะสมบุญเรื่อยไปเพื่อเป็นทุนไปสู่ความสำเร็จ คือความสุขสำเร็จได้ ข้อที่ 6 นี้การตั้งตนไว้ชอบเพื่อให้มีเส้นทางชีวิตที่ถูกต้อง ข้อที่ 7 เป็นผู้ฟังมากเพื่อจะได้มีความรอบรู้ ข้อที่ 8 การศึกษาศิลปวิทยาเพื่อให้มีพื้นฐาน การประกอบอาชีพการงานที่ดี ข้อที่ 9 การมีระเบียบวินัยดีเพื่อให้มีหลักการที่ดีในการดำรงชีวิต ข้อที่ 10 การมีวาจาสุภาษิตเพื่อให้เกิดความมีเสน่ห์ในตนเอง อันนี้เรียกว่ามงคลชีวิตทั้ง 10 ประการนี้ เหมาะสำหรับผู้ที่อยู่ในปฐมวัยนั่นเอง คือถ้าผู้ที่มีอายุอยู่ภายใน 25 ปีแรกของชีวิต ให้ลงมือปฏิบัติตามมงคลสูตรเพียง 10 ข้อดังกล่าวนี้ บุคคลเหล่านี้จะเป็นคนดีของสังคม มีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจของเพศตรงข้าม และชนเป็นอันมากรวมทั้งเทวดาทั้งหลาย ก็จะรักใคร่ พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเพื่อประโยชน์แก่ปวงชน ถ้าเราเคารพพระพุทธองค์อย่างแท้จริงแล้ว เราก็สมควรนำมงคลสูตรของพระพุทธองค์มาเป็นข้อปฏิบัติอย่างจริงจัง เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตของตน ซึ่งนับว่าเป็นมงคลแก่ตนเองเป็นอย่างยิ่ง นี่คือมงคล 10 ประการข้อแรก ซึ่งพระพุทธองค์หรือปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลายก็ประพันธ์ไว้ว่าในปฐมวัยคือ 25 ปีลงไปนี้ต้องนำมาประพฤติปฏิบัติอย่าง เข้มงวดเลยทีเดียวจะเป็นมงคลชีวิตอันสูงสุดได้ ต่อมา ในมัชฌิมวัยในที่นี้ขอกำหนดว่ามนุษย์ที่มีอายุตั้งแต่ 26 ปีถึง 50 ปี เรียกว่าอยู่ในช่วงมัชฌิมวัยเป็นวัยที่ต้องดำเนินชีวิตไปตามลำพังไม่ควรจะต้องพึ่งบิดามารดาอีกต่อไปต้องออกไปเผชิญกับเหตุการณ์ของสังคมโลกเป็นวัยที่จะต้องตั้งตัวตั้งหลักฐานรับผิดชอบในการดำรงชีวิตในมัชฌิมวัยควรปฏิบัติตามมงคลสูตรเพิ่มขึ้นอีก 20 ข้อด้วยกันตั้งแต่ข้อที่ 11 จนถึงข้อที่ 30 คือ ข้อที่ 11 นี้ การบำรุงบิดามารดา เป็นการแสดงความกตัญญูรู้บุญคุณท่านข้อที่ 12 การสงเคราะห์บุตรธิดาเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีข้อที่ 13 การสงเคราะห์ภรรยาเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบ ต่อภรรยานั่นเองข้อที่ 14 การทำการงานไม่คั่งค้างก็เพื่อ ทำการงานให้สำเร็จ เสร็จสิ้นให้เรียบร้อยนั่นเองข้อที่ 14 นี้ข้อที่ 15 การบำเพ็ญทานเพื่อทำจิตใจ จะมีเมตตาสูงจิตใจเราจะมีความเมตตาสูงการบำเพ็ญทานนี้ข้อที่ 16 การประพฤติธรรมเพื่อความสงบของชีวิตจิตใจข้อที่ 17 การสงเคราะห์ญาติเพื่อแสดงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ข้อที่ 18 การประกอบการงานดีไม่มีโทษเพื่อ การงานหรืออาชีพที่สุจริตชีวิตจะปลอดภัยนั่นเองข้อที่ 19 การเว้นจากการทำบาปเพื่อไม่ต้องชดใช้หนี้กรรมข้อที่ 20 การเว้นจากการดื่มสุราของเมาให้เป็นคนมีสติอยู่เสมอนี่แหละข้อที่ 21 การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย เพื่อให้มีความเคารพในธรรมข้อที่ 22 การมีสัมมาคารวะเพื่อเราจะได้รับความเคารพตอบจากผู้อื่นข้อที่ 23 การอ่อนน้อมถ่อมตน ก็เพื่อจะได้มีคนมอบความรักใคร่ให้กับเราข้อที่ 24 การมีความสันโดษ เพื่อจิตใจจะร่มเย็นข้อที่ 25 การมีความกตัญญูเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีข้อที่ 26 การฟังธรรมตามกาลเพื่อให้มีดวงตาเห็นธรรมข้อที่ 27 การมีความอดทน เพื่อชีวิตจะประสบความสำเร็จข้อที่ 28 การเป็นผู้ว่าง่ายเพื่อทำให้ได้รับความรักจากผู้อื่นข้อที่ 29 การได้เห็นสมณะคือผู้สงบระงับ เพื่อทำให้เรานั้นเข้าใจธรรมะที่แท้จริง ข้อที่ 30 การสนทนาธรรมตามกาลเพื่อทำให้เรานั้นมีปัญญายิ่งเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไป อันนี้เป็นลักษณะ ของมงคลชีวิตที่ มนุษย์ที่อยู่ในระหว่างอายุ 26 ปีถึง 50 ปีได้ลงมือปฏิบัติตามมงคลสูตรของพระพุทธองค์ เพิ่มขึ้นอีก 20 ข้อ คือตั้งแต่ข้อที่ 11 จนถึงข้อที่ 30 ดังกล่าวมานี้ บุคคลเหล่านี้จะประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองในการดำรงชีวิต จะไม่ประสบความทุกข์แม้แต่ในขณะที่ถึงอายุขัยที่จะตาย วิญญาณจะไปสู่สุคติสวรรคโลก ถ้าจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์ที่มีฐานะสูงศักดิ์ ถ้าเราเคารพพระพุทธองค์อย่างแท้จริงแล้ว เราก็สมควรนำมงคลสูตรของพระพุทธองค์มาประพฤติปฏิบัติ เพื่อเกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิตของตนเอง ความเป็นมงคลก็จะเกิด ขึ้นแก่ตนเองและครอบครัวของเราได้ อย่างแท้จริง อันนี้เป็นมงคลชีวิตของบุคคลที่อยู่ใน มัชฌิมวัยนั่นเอง ต่อมาในปัจฉิมวัย ในวัยอันมีในเบื้องปลายของชีวิต ในที่นี้ขอกำหนดว่ามนุษย์ที่มีอายุตั้งแต่ 51 ปี ขึ้นไปจนถึงวันสิ้นอายุขัยเป็นระยะชีวิตที่จะต้องช่วย เหลือตนเองแสวงหาอริยทรัพย์ คืออริยสมบัติ เพราะเป็นช่วงเลยกึ่งกลางของชีวิตเดินทางเข้าสู่บั้นปลายของชีวิตเหมือนต้นไม้ที่ใกล้ฝั่งจะล้มลงเมื่อใดก็ได้ จึงควรจะช่วยเหลือตนเองในการสร้างอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐก่อนที่เราจะเสียชีวิตนั่นเอง ซึ่งไม่มีใครจะช่วยเหลือเราได้ โดยช่วยให้วิญญาณของเรามีคุณสมบัติสูงกว่าเดิม วิธีช่วยตัวเองนับว่าดีที่สุดนั้นคือการแสวงหา โอกาสฝึกอบรมพัฒนาในด้านจิตใจด้วยการเจริญสมถวิปัสสนากรรมฐาน อาจจะ ศึกษาเรื่องความตายเพื่อจะ ได้ตายนอกสมมุติคือการหลุดพ้นจากสังสารวัฏ ไม่ควรให้ตายในสมมุติคือการ หมุนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารเท่านั้น การตายในสมมุตินั้นจะต้องกลับมาเกิด เพื่อรับความทุกข์ต่อไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งวิธีปฏิบัติเพื่อให้ตายนอกสมมุตินั้นคือการปฏิบัติ ทำตามมงคลสูตรของพระพุทธองค์โดยปฏิบัติเพิ่มขึ้นอีก 8 ข้อ คือตั้งแต่ข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 38 คือ ข้อที่ 31 นี้ การบำเพ็ญเพียรเผากิเลสให้หมดไปด้วยการปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐาน ข้อที่ 32 การประพฤติพรหมจรรย์ คือออกบวชหรือบวชด้วยใจโดยเนกขัมมบารมี ข้อที่ 33 การเห็นแจ้งในอริยสัจคือให้ตระหนัก รู้ในทุกข์และเหตุที่เกิดทุกข์ การดับทุกข์และวิธีดับทุกข์เป็นต้น ข้อที่ 34 การทำพระนิพพานให้แจ้ง คือมีวิปัสสนาภาวนาจนได้นิโรธสมาบัติ ข้อที่ 35 การทำจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมทั้ง 8 คือทำจิตไม่ให้ยึดติดในลาภยศสรรเสริญสุขเป็นต้น ข้อที่ 36 การทำจิตไม่ให้เศร้าหมอง คือการทำจิตให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่เสมอ ข้อที่ 37 การมีจิตใจหมดธุลี ธุลีคือกิเลส คือการทำจิตให้เป็นอุเบกขาธรรมอยู่ตลอดเวลา ข้อที่ 38 การปฏิบัติ ทำให้ มีจิตถึงความเกษมคือปลอดจากโยคะกิเลสทั้งปวง คือไม่ให้มีเครื่องดึงรั้งไว้ในภพ คือถึงซึ่งพระนิพพานเป็นต้น ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานี้เป็นมงคลสูตรของพระผู้มีพระภาคเจ้าตั้งแต่ข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 38 นี้มีอานิสงส์มากมายเลยทีเดียว ถ้าใครนำไปประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ก็จะพบกับธรรมะอันประเสริฐของพระพุทธเจ้า คือโลกุตตรธรรม ซึ่งแปลว่าธรรมที่อยู่เหนือโลก ซึ่งจะช่วยให้ตายนอกสมมุติ คือการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เป็นการหลบหนีการเกิด เพราะพระตถาคตเจ้าทรงตรัสสอนให้ตระหนักอยู่เสมอว่า การเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไป ชาวพุทธที่มีอายุตั้งแต่ 51 ปีขึ้นไป เมื่อบุตรธิดา มีอาชีพการงานหรือสามารถดำรงชีวิตได้ตามลำพังแล้ว หรือทรงตัวได้ ดีบนขาของตนได้แล้ว ชาวพุทธผู้มีอายุสูงก็สมควรจะช่วยตนเอง ไปในหนทางโลกุตตรธรรมวิสัย การฝึกอบรมพัฒนาจิตใจของตนเองด้วยสมถวิปัสสนากรรมฐานให้มากๆ และทำให้บ่อยๆ หากปฏิบัติตามมงคลสูตรของพระพุทธองค์เช่นนี้แล้ว ความเป็นผู้ที่มีมงคลชีวิตก็จะเกิดขึ้นแก่วิญญาณของตนเอง เมื่อกายแตกละโลกนี้ไปแล้ว วิญญาณของตนก็จะไปสู่สุคติภูมิ หรือหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ มีมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติเป็นต้น ดังนี้แหละ อันนี้เป็นมงคลชีวิตทั้ง 38 ประการ ซึ่งอาตมาภาพเห็นว่ามีเนื้อหาสาระที่ดีมาก จึงนำมาบรรยายในวันนี้ให้เราชาวพุทธทั้งหลายได้สดับรับฟังว่า มงคลชีวิต 38 นี้มีประการใดบ้างที่เราจะ นำมาประพฤติปฏิบัติให้กับชีวิตของตนเอง และเราก็จะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นชีวิต ทรัพย์สินหน้าที่การงานต่างๆ อายุวรรณะสุขภาละต่างๆ ก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราได้อย่าง อัศจรรย์เลยทีเดียวในความคิดของอาตมาภาพ ไม่เช่นนั้นเราชาวพุทธทั้งหลายเมื่อสดับรับฟัง ธรรมะ อันวิจิตรพิสดารของพระพุทธองค์แล้ว ก็จงน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอ ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้โดยย่อๆว่า ในปฐมวัยนี้ให้รักษา ทั้ง 10 ข้อนี้ให้ดี คือข้อที่ 1 นี้การไม่คบคนพาล การคบแต่บัณฑิต การบูชาบุคคลที่ควรบูชา การอยู่ในถิ่นฐานอันสมควร การเคยทำบุญ มาแต่กาลก่อน การตั้งตนไว้ชอบ การเป็นผู้เรียนรู้มาก การรู้ศิลปะ การมีวินัยที่ดี การพูดแต่วาจาที่ดีนี่แหละ 10 ข้อนี่แหละ เราต้องนำไปประพฤติปฏิบัติในประถมวัย เมื่อเรามีบุตร ธิดาแล้วก็นำไปสอนบุตรธิดาอยู่เสมอ แล้วก็ในข้อต่อมาซึ่ง ในวัยตั้งแต่อายุ 25 ปี แรกของชีวิตนี่แหละ ไป จนถึงเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปจนถึง วัยถึง 50 ปี 26 ไปถึง 50 ปีนี่แหละ ก็ให้ปฏิบัติเพิ่มมาอีกตั้งแต่ข้อ 11 มาจนถึงข้อที่ 30 เลยทีเดียว พระพุทธองค์ตรัสได้ว่าการบำรุงบิดามารดา การสงเคราะห์บุตรธิดา การสงเคราะห์ ภรรยา การทำงานไม่คั่งค้าง การบำเพ็ญทาน การประพฤติธรรม การสงเคราะห์ญาติ การประกอบการงานดีไม่มีโทษ การเว้นจากการทำบาป การเว้นจากการดื่มสุราของเมา การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย การมีสัมมาคารวะ การอ่อนน้อมถ่อมตน การมีความสันโดษ การมีความกตัญญู การฟังธรรมตามกาล การมีความอดทน การเป็นผู้ว่าง่าย การได้เห็นสมณะ ผู้สงบระงับ การสนทนาธรรมตามกาล เหล่านี้แหละ ถึง 30 ข้อนี้เป็นลักษณะของบุคคลผู้ที่อยู่ในมัชฌิมวัย คือวัยตั้งแต่ 26 ปีถึง 50 ปีนำไปประพฤติปฏิบัติ ต่อมาก็เป็นวัยที่ในปัจฉิมวัย วัย 51 ไปเรื่อยๆ จนถึงวันสิ้นอายุขัยของเรา พระพุทธองค์ก็นำ ธรรมะ ตั้งแต่ข้อที่ 31 ไปจนถึงข้อที่ 37 ให้เราไป ข้อที่ 38 ให้เราประพฤติปฏิบัติ จะเกิดสิริมงคลกับตัวเราได้ เช่นข้อที่ 31 ไปก็มีการบำเพ็ญเพียรแผดเผากิเลสให้หมดไป การประพฤติพรหมจรรย์ การเห็นแจ้งในอริยสัจ การทำพระนิพพานให้แจ้ง การทำจิตไม่ให้หวั่นไหวในโลกธรรมทั้ง 8 การทำจิตใจไม่ให้เศร้าหมอง การทำจิตหมดธุลีคือกิเลส แล้วก็ข้อ 38 การปฏิบัติ ให้มีจิตถึงความเกษมคือปลอดจากโยคะคือกิเลสทั้งปวง นั่นแหละจึงเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเราชาวพุทธทั้งหลายให้ประพฤติปฏิบัติ จึงเป็นมงคล 38 และเทวดานั้นก็นำไปประพฤติปฏิบัติ พระพุทธองค์ก็สอนเทวดาแล้วเราชาวพุทธเป็นจำนวนมากมาย มหาศาลก็นำมาประพฤติปฏิบัติอยู่เนืองตราบเท่าทุกวันนี้ จึงมีความเจริญรุ่งเรือง ในตัวของเราชาวพุทธเอง ซึ่งเราจะรู้เองว่าเราทำดีนั่นแหละ เราจะมีความสุขที่ดวงจิตของเรา ได้ฉันใดก็ฉะนั้นเรานั่นแหละเป็นบุคคลผู้รู้ผู้เห็นเสียเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแหละเป็นที่พึ่งของตนนี่แหละ เราก็นำไปประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอ มิฉะนั้น เราต้องตรวจดูอายุไขของเราแล้วว่าตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว ถ้าเราอายุ 30-40 ปีหรือ 50 ปีแล้วเราก็สมควรเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องน้อมนึกไปถึงความตายแล้วแหละว่า เราจะต้องไม่ประมาทนำธรรมะ อันวิจิตรพิสดารในพระไตรปิฎกต่างๆทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์รวมลงแล้วก็ แม้แต่ศีลสมาธิปัญญาต่างๆก็นำไปประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอก็จะเกิดความเกษม สำราญไปในภายภาคหน้าก็มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเป็นต้นในอนาคตในบั้นปลายชีวิตในภายภาคหน้าเราก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญได้ ฉันใดก็ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่ อัศจรรย์และสำคัญมากเลยทีเดียวในความคิดของอาตมาภาพเพราะฉะนั้นเราชาวพุทธทั้งหลายก็จง ระลึกถึง บุญกุศลอยู่เสมอเพราะเรานั้นจะประมาทไม่ได้เลยเพราะว่า ความดีนี่แหละทำดีเอาไว้แม้นใครไม่เห็นสุขสมร่มเย็นเป็นสิ่งตอบแทนบางบุคคลนี้ก็อาจจะ แอบทำดีอยู่คนเดียวเงียบๆก็ไม่อยากให้ใครเห็นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำดีได้เช่นเดียวกัน บางภาษิตที่บอกว่าการปิดทองหลังพระเป็นต้นก็ทำดีโดยที่ไม่เปิดเผยฐานะความเป็นอยู่ของตนเองอันนี้ก็มีมากมายใน ชีวิตประจำวันในโลกมนุษย์ของเราใบนี้นี่แหละจึงเป็นสิ่งที่เรานั้นนำไปพินิจพิจารณาอยู่เสมออาตมาภาพจึงมีภาษิตท้ายธรรมะเกี่ยวกับความยินดีต่างๆความยินดีในธรรมมาบรรยายในวันนี้ซึ่งมีใจความย่อๆว่า ความยินดีดีในธรรมล้ำสุขยิ่ง รักทุกสิ่งมีชีวิตคิดสงสาร รักบริสุทธิ์ชื่นชีวีมีอภัยทาน รักสมัครสมานรักสามัคคีด้วยช่วยเหลือกัน เปี่ยมไมตรีอารีกันฉันพี่น้อง มีธรรมครองเราชาวไทยใจสุขสันต์ มอบรอยยิ้มสานสายใหญ่ใจผูกพัน เป็นกำลังใจใฝ่สัมพันธ์หมั่นทำดี มี38มงคลนี้ดีเนืองนิด ช่วยเสริมสร้างทางชีวิตจิตสุขศรี ธรรมอันวิจิตรของพระพุทธองค์ทรงบารมี ทรงตรัสชี้ธรรมอันประเสริฐเลิศมงคล ดังนี้เป็นต้นอันนี้เป็นภาษิตท้ายธรรมะซึ่งอาตมาภาพนำมาบรรยายในท้ายธรรมะในวันนี้จึงเป็น ธรรมภาษิตที่วิจิตรพิสดารมากเกี่ยวกับมงคลชีวิตทั้ง38ประการเลยทีเดียวไม่ฉะนั้นเราชาวทั้งหลาย เมื่อสดับรับฟังธรรมะ อันวิจิตรพิสดารของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จงน้อมนำดวงจิตของเรานี้พิจารณาใคร่ครวญแล้วละว่าธรรมะข้อใดบ้างตอนนี้เราอยู่ในวัยไหนก็นำธรรมะที่สมควรกับวัยของเราไปประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอสิ่งที่เกิดขึ้นกับดวงจิตของเราก็คือมงคลชีวิตอันยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ซึ่งหัวข้อธรรมะที่อาตมาภาพนำมาบรรยายในวันนี้มีหัวข้อธรรมะที่ว่า สัพพรติงธรรมรติชินาติซึ่งแปลได้ใจความว่า ความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวงดังนี้เป็นต้น เป็นหัวข้อธรรมะที่ดีมากในวันนี้ ก่อนสิ้นสุดในการบรรยายธรรมะเพื่อชีวิตในวันนี้อาตมาภาพก็พิจารณาเห็นว่าสมควรแก่กาลและเวลาอาตมาภาพก็ขออวยพรให้เราชาวพุทธทั้งหลายนั้นเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการดังบรรยายธรรมะเพื่อชีวิตมาในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่กาลและเวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้